โอ้ครับ พออีกตอนนึงครับอันนี้ ตอนนี้ส่งหลาย หลายเติบดอกยังบ่ใหญ่นะครับอ้า มาเลยแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกตอนนึงครับ <coughs> ดอกกำลังงาม สวัสดีครับวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนครับมื้อนี้จะพาพี่พาน้อง มาหาเก็บเห็ดนะครับได้ยินข่าวว่าเห็ดป่าออก อันเห็ดป่านี่คือหมายถึงว่าเห็ดแถวบ้านจะเอิ้นว่า เห็ดบดนะครับเห็ดบดออกว่าซั่นเนาะนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง ว่า สิได้หรือบ่ได้สิเป็นจั่งใดครับ เริ่มต้นที่ตอแรกครับ ทรงสิคือเพิ่นว่าอีหลีแหล้วเนาะนะครับแต่ว่า ดอกยังบ่ใหญ่อยู่นะครับสังเกตเบิ่ง ดอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าก็ ถือว่าพอได้แกงอยู่ นี่ครับ นี่คือตอแรกบ่หลาย อันหลายๆตอก็คงจะได้แกงอยู่นะครับอันนี้คือบรรยากาศทั่วไป ของป่านะครับที่มาหาเห็ดนะครับเป็นภูเขาแต่ว่าไฟไหม้ป่า ครับ ฝนก็ตก เพิ่งจะแล้วเมื่อวานนะครับมื้อนี้ก็มีแดดแล้ว คาดว่าต่อไป คงจะมีอาหารการกินเกิดขึ้นอีกหลายอย่างครับไม่ว่าสิเป็นผักหวานเป็นเห็ด นานาชนิดนะครับในฤดูกาลฝนที่จะมาถึงนี้ครับ ต่อหนึ่งครับโอ้ยยังบ่ดอกไง แต่รู้สึกว่าจะมีฮอยคนเก็บ น่าจะเป็นดอกใหญ่กว่าหน้านี้แล้ว เก็บใหม่ๆอยู่นี่ครับเนี่ย ใหม่ๆอยู่ นี่ แต่คนเอาดอกใหญ่ไปแล้ว นี่เป็นดอกน้อยที่มันเกิดใหม่มันเหลือ ซึ่งคาดว่าที่เขาเพิ่นเอาไปนี่น่าจะ ดอกใหญ่พอสมควรนะครับ เอานี่คืออีกตัวหนึ่งครับหาไปเรื่อยๆ พอแล้วแรงอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ หาไปเรื่อยๆครับ หาหมองแกนั่นแกนี่แต่ละรู้สึกว่าช่วงที่หาไง เพราะว่าอย่างเพราะว่าไฟไหม้ป่า ย่างใส่ต่ออย่างเดียวนะมากกว่านั้นนี่นี่ ป่ายังหกอยู่ หายากนะครับ โอ้ครับ ก็อีกตอนนึงครับอันนี้ ตอนนี้ส่งหลาย หลายเติบดอกยังบ่ใหญ่นะครับ คันแม่นคนนี่ก็สิอายุประมาณจัก สิบสี่สิบห้าปีนะครับ กำลังต่อ เอานะครับ ตอนนี้คันมันใหญ่เต็มที่นี่ ได้เป็นหม้อนะครับแต่ว่าอันนี้มันยังดอกน้อยอยู่ กำลังงามกำลังงามนะครับ นำหาเรื่อยๆครับ พอ ขอนนี่ย่างใส่อย่างเดียว จักมีบ่มี กับเบิ่งขอนนี่ ขอนนี้ บ่มีหยัง มีแต่ขอน บ่มีเห็ด แปลนเติดแปลนเป็นดีไปกันได้ โอ้นี่ครับพ่ออีกขอนหนึ่ง แล้วแรงอีหลีแล้วมื้อนี้ นี่ครับ ดอกกำลังงาม ดอกมัน ให้ดอก เริ่มบานแล้ว แล้วก็นี่ นะครับ กำลังงามกำลังงาม แกงแรงวันนี้แหละครับ ติดตามกันต่อไปครับว่าจะได้เพิ่มอีกบ่ เลาะหาไปเรื่อยๆครับ เป็นต่อแลนไฟอย่างเดียวนะ ปกติบ่มักต่อปานใด แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าสิมักต่อเป็นพิเศษ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ <coughs> ปกติแล้วช่วงเวลานี้ บ่น่าสิมาหาอยู่หากินดอกนะครับแดดร่มลมตกนี่ต้อง ซุ่มแซวจักหน่อย <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ได้ข่าวว่าเห็ดออก หาเบิ่ง อ่า มาเลยแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกตอนหนึ่งครับ <coughs> ดอกกำลังงาม มาอีกหนึ่งต่อ พอจะอีกสี่ห้าต่อก็ได้แกงแล้วครับ ติดตามต่อไปครับว่า ช่วงต่อไปสิได้อีกบ่ บรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วครับ แรงคักแล้ว ไม่ได้ออกจากป่า ครับรอหาอีก หน่อยก็สิกลับบ้านครับคิดว่าน่าจะได้อีก พอได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้นะครับแล้วแลงพอดีละ อืม อืม ตอนนี้ก็ ดอกน้อยๆนึง ดอกน้อยๆนึงครับ ดอกบ่ได้ใหญ่ปานใด